ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กรรชัย โทรหาฝั่งเมียเลยทันที หลังแจ๊ส ลั่นไม่ยอมฟ้องตั้ม งานนี้ถึงโหนกระแส จะฟ้องทนายตั้ม ประกาศซื้อเวลารายการ กรรชัย โทรหาฝั่งเมียเลยทันที หลังแจ๊สลั่นไม่ยอมฟ้องตั้ม งานนี้ถึงโหนกระแส หลังแจ๊สชวนชื่นออกมาโพสต์ถึงแจง ปุณณาสา ภรรยา ต่อว่าสามีนอกใจ หลังฝันเหมือนจริงมาก พร้อมทั้งแคปชั่นถึงภรรยาว่า ทำไมผู้บริสุทธิ์แบบผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ตื่นเช้ามาเห็น ผมตกใจมาก ดูคุณแจง เขาส่งมาสิครับ ทำไมเขาต้องส่งมาใส่ร้ายคนรักเมียแบบผมด้วย แฮชแท็ก ขอให้ทัวร์ลงอย่างหนัก แฮชแท็ก save แจ๊ส เรื่องนี้ต้องถึงทนายตั้มครับ ผมไม่ยอม แอดแจงจิต ด้านแจงภรรยาก็เผยแชทของสามีที่โพสต์ดังกล่าว พร้อมทักไปหาหนุ่มกรรชัย โดยบอกว่า พี่หนุ่ม หนูต้องการซื้อเวลารายการโหนกระแสพี่ หนูจะไปถกเถียงกันเรื่องนี้ แจ๊สจะฟ้องทนายตั้ม ทำเอาหนุ่มกรรชัย ต้องรีบโทรกลับไปหาเมียแจ๊สเลยทีเดียว งานนี้คนบันเทิงแห่คอมเมนต์กันรัวๆอาทิครูเงาะบอกว่าไปออกเถอะขอร้อง อยากดู โอภักกีฬาคอมเมนต์ว่าถึงขั้นฝัน หนูเล็กก่อนบ่าย ก็ลั่นติดตลกว่า อุ๊ย เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ